ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันคลิปถัดไปนะคะ ก็มาถึงตรงท้ายเนาะ ตรงนี้ก็รวบสามแล้วก็ เลื่อนห่วงมาเลยค่ะ ค่ะ ก็มาเริ่มแถวใหม่เลยนะคะ เราจะขึ้นเป็นโซ่เจ็ดค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ ขึ้นโซ่เจ็ดนะคะ ก็พันสี่ครั้งค่ะ พันหัวเข็มสี่ครั้ง เราก็จะข้ามตัวนี้นะคะ เรามาช่องถัดไปเลยค่ะ อันนี้ก็ปลดเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ โซ่สองค่ะ ค่ะ โซ่สองนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็มสี่ครั้ง ก็ข้ามหลักนี้นะคะ มาหลักถัดไปเลยค่ะ แล้วก็ โซ่สองค่ะ พันหัวเข็มสี่ครั้งค่ะ หลักที่สี่เราจะลงชิดกันเลยนะคะ ไม่ต้องข้ามแล้วนะ ลงหลักติดกันไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็โซ่สองนะคะ พันหัวเข็มสี่ครั้งค่ะ หลักที่ห้าก็ลงชิดกันเหมือนเดิมค่ะ ลงติดกันไปเลยค่ะ ปลดมาทีละสองเลยนะคะ แล้วก็โซ่สองค่ะ จะได้เป็นแบบนี้ ค่ะ ก็พันหัวเข็มสี่ครั้งเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ หลักที่หกเราจะข้ามนะคะ ข้ามหลักนี้มาหลักนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็โซ่สองค่ะ ก็พันสี่ครั้งเหมือนเดิมนะคะ หลักที่เจ็ดเราก็จะข้ามหลักนี้มาหลักถัดไปเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้จะเรียกเป็นหนึ่งเซตนะคะ ค่ะ ต่อไปจะทำเป็นเซตที่สองนะคะ ก็โซ่สองค่ะ พันหัวเข็มสี่ครั้งนะคะ ตรงนี้จะสังเกตง่ายๆนะคะ ตรงนี้เราจะข้าม ข้ามหนึ่งหลัก หลักที่สองจะเป็นตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วเราจะมาตรงนี้เลยค่ะ ก็ปลดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โซ่สองค่ะ อันนี้เซตที่สองตรงนี้จะคิดเป็นหลักแรกไปเลยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ข้ามตัวนี้แล้วก็มาหลักถัดไปเลยค่ะ แล้วก็โซ่สอง ก็พันสี่ครั้งเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หลักที่สามก็ข้ามค่ะ ข้ามไปหนึ่งหลัก มาลงหลักถัดไปนะคะ ค่ะ แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็ พันหัวเข็มสี่ครั้งเหมือนเดิม หลักที่สี่เราจะลงชิดกันเลยนะคะ เราจะลงชิดกันเลยค่ะ แล้วก็โซ่สอง หลักที่ห้าก็พันหัวเข็มสี่ครั้ง แล้วก็ลงชิดกันเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องข้ามหลัก แล้วก็โซ่สองค่ะ พันหัวเข็มสี่ครั้งค่ะ หกกับเจ็ดเราจะข้ามนะคะ ข้ามหลักนี้มาหลักถัดไปเลยค่ะ แล้วก็โซ่สองนะคะ
ได้แล้วค่ะแม่มันออกไปแล้ว
แล้วก็ หลักสุดท้ายก็ข้ามหลักมานี่ อะไรลูก พอดีลูกชายมาหา
หนูเล่นตรงนี้นะ
ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ
แม่อีกแล้ว
อ่าเล่นไปเลยนะลูก อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่คือเซตที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ เพื่อนๆก็ถักวนไป ถ้าจะขึ้นหลักใหม่ใช่ไหมคะ ก็โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็ม สี่ครั้ง สังเกตง่ายค่ะ หนึ่ง สอง ตรงนี้จะเป็นตรงสามเหลี่ยมข้ามมา แล้วก็มาหลักถัดไปตรงนี้
สองสามสี่
อย่าดังลูกอย่าดัง
ห้า หกเจ็ดแปด
ค่ะ
เก้าสิบเอ็ด
ลูกชายมากวนแล้ว ก็ถักวนไปเลยค่ะ
สิบสองสิบสามสิบ
ค่ะ ก็วนมาโดยรอบนะคะ พอดีกลางวันลูกชายกวนมาก <laughs> ก็เลยไม่ได้ต่อเลยก็มาต่อตอนกลางคืนนะคะ มาถึงตรงท้ายตรงนี้ก็โซ่สอง แล้วก็โซ่ห้าเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ เชื่อมตรงโซ่ห้าค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยก็ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่สามค่ะ โทษทีค่ะ ให้เราทำการเลื่อนห่วงเข้ามาในช่องใหญ่ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่โซ่สาม จากนั้นก็ถัก F ลงไปในช่องเดิมค่ะ นะคะ แล้วก็ถัก F สองหลักลงในช่องถัดไปค่ะ แล้วช่องถัดไปเป็น F สามหลักนะคะ หนึ่งหลักแล้ว สองค่ะ แล้วก็สาม ช่องที่สี่ก็สามหลักนะคะ ห้ากับหก ช่องที่ห้าก็อันนี้จะเป็นสองหลักแล้วค่ะ แล้วก็ถัดไปก็สองหลัก โอ้หลุดบ่อยมากเลย ถัดไปก็สองหลักค่ะ นี่ค่ะ ช่องแรกสอง ช่องที่สองสอง สามกับสี่สามหลัก ห้ากับหกก็อย่างละสองหลักนะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงที่เป็น ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ตรงสาม สามตรงนี้นะคะ ช่องนี้เราจะใส่แค่หลักเดียวค่ะ อันนี้จะเรียกเป็นหนึ่งเซตนะคะ เซตถัดไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ช่องที่หนึ่งก็สองหลักค่ะ ค่ะ ช่องที่สองก็สองหลักเหมือนกันค่ะ สามสี่ก็สามหลักนะคะ ช่องที่สี่ก็สามหลักค่ะ ค่ะ ก็มาต่อนะคะ ช่องที่ห้า ก็สองหลักค่ะ ช่องที่ห้ากับช่องที่หกก็จะ ลงสองหลักนะคะ แล้วก็ช่องที่หกก็สองหลักค่ะ สุดท้ายที่ว่าตรง สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็ลงแค่หลักเดียว อันนี้ก็คือจบเซตที่สองแล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะถักวนไปได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็วนมาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายตรงนี้จะลงหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อที่โซ่สามเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นแถวต่อไปให้ทำการเลื่อนห่วงเข้ามาค่ะ เลื่อนเข้ามาหนึ่งหลักนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่สามค่ะ จากนั้นก็ถัก F มาค่ะ หลักถัดไป รวมกับโซ่ก็เป็นสองนะคะ แล้วก็หลักที่สาม หลักที่สี่ค่ะ แล้วก็หลักที่ห้าค่ะ ต่อไปหลักที่หก หกกับเจ็ดจะลงในช่องเดียวกันนะคะ หกแล้วก็เจ็ดลงในช่องเดียวกัน แปดกับเก้าลงในช่องเดียวกันค่ะ อันนี้แปด แล้วก็เก้าลงในช่องเดียวกัน แล้วก็ถัดไปเลยค่ะ สิบ ก็ถักปกติค่ะ สิบเอ็ด ก็ก็ปกติเลยนะคะ แล้วก็สิบสอง สิบสาม แล้วก็สิบสี่ค่ะ ประมาณนี้ ได้สิบสี่หลัก ต่อไปเราทำการรวบสามนะคะ การรวบสามก็จะมีหนึ่ง สอง แล้วก็สามนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหลักตรงกลาง หนึ่ง แล้วก็สอง แล้วก็สามค่ะ รวบเลยค่ะ อันนี้จะเรียกเป็นหนึ่งเซตนะคะ ได้หนึ่งเซตแล้ว จะทำให้ดูอีกเซตหนึ่งนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็ถัก F ปกติไปทั้งหมดห้าหลักค่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สองค่ะ หลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วก็หลักที่ห้า หกกับเจ็ดลงในช่องเดียวกันค่ะ อันนี้หก แล้วก็เจ็ดลงในช่องเดียวกัน แล้วก็หลักที่แปดกับเก้าลงในช่องเดียวกันค่ะ แปด เก้า แล้วก็ที่เหลือก็ถักปกติค่ะ แล้วก็หลักที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็สิบสี่ค่ะ แล้วก็จะต่อไปก็ทำการรวบนะคะสามนะคะสามหลักนะคะอันนี้หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง แล้วก็หลักที่สามนะคะ แล้วก็รวบเลยค่ะ อันนี้ก็ได้ ทำให้ดูสองเซตนะคะที่เหลือเพื่อนๆก็ถักวนไปเลยค่ะ ค่ะก็วนมาจนจบแถวแล้วนะคะ แล้วก็ทำการเลื่อนห่วงมาที่โซ่สามเลยค่ะ เชื่อมต่อตรงโซ่สามเสร็จแล้วนะคะก็เลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วง มาหนึ่งครั้ง ขึ้นโซ่สามค่ะ โซ่สามนี่เป็นหลักแรกนะคะแล้วก็ ถักหลักถัดไปค่ะเป็นหลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วก็หลักที่ห้าค่ะ ได้ห้าหลักนะคะ หกกับเจ็ดลงในช่องเดียวกันค่ะ ห้า แล้วก็ หก กับเจ็ดลงในช่องเดียวกัน แปดกับเก้าลงในช่องเดียวกันค่ะ แปดแล้วก็เก้า แปดกับเก้าแล้วก็ หลักที่สิบ ก็ปกตินะคะสิบเอ็ดก็ถักต่อไปปกติค่ะ สิบสอง สิบสาม แล้วก็สิบสี่ค่ะ ถัก ค่ะก็ได้สิบสี่หลักแล้วนะคะ ต่อไปเราทำการรวบสามค่ะสังเกตง่ายๆ เราจะรวบตรงนี้เป็นช่องที่หนึ่งช่องที่สองที่จะเป็นตรง สาม สามหลักที่เรารวบนะคะ ค่ะเริ่มเลยค่ะ หลักที่หนึ่งหลักที่สอง แล้วก็หลักที่สามนะคะ ค่ะแล้วก็รวบเลยค่ะ อันนี้จะเรียกเป็นหนึ่งเซตนะคะ ต่อไปก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ให้ได้ห้าหลักค่ะหลักที่หนึ่งค่ะ หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วก็หลักที่ห้านะคะ หกเจ็ดลงในช่องเดียวกันค่ะ หลักที่หกแล้วก็หลักที่เจ็ด ลงในช่องเดียวกัน แปดกับเก้าลงในช่องเดียวกันค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็ถักปกตินะคะ ก็หลักที่สิบค่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามค่ะ แล้วก็สิบสี่ค่ะ ต่อไปทำการรวบสามนะคะ หนึ่งค่ะ สอง แล้วก็สามค่ะ แล้วก็รวบเลยค่ะ อันนี้ทำให้ดูสองเซตแล้วนะคะ ที่เหลือก็ให้เพื่อนถักวนไปเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็วนมาถึงช่วงท้ายนะคะ ก็ทำการเชื่อมตรงโซ่สามเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว เรามาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ